สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่กันในงานเปิดตัว New Mazda CX-8 นะครับ โดยเป็นการเปิดตัวแนะนำรถ crossover อเนกประสงค์สุดหรูแบบ สาม แถวนะครับของ Mazda โดยในครั้งนี้นะครับทางค่าย Mazda ได้ปรับโฉมใหม่ เพิ่มความหรูหรามากยิ่งขึ้น รวมถึงใส่อุปกรณ์ต่างๆ เพิ่มขึ้นอีกมากมาย โดย New Mazda CX-8 ใหม่นะครับมีให้ด้วยกัน ห้า รุ่นนะครับ โดยในรุ่นเริ่มต้นนะครับ สองจุดห้า S เบนซินนะครับ เปิดตัวที่ราคา หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งในรุ่นนี้นะครับจะเป็นแบบห้องโดยสารแบบ สาม แถว เจ็ด ที่นั่งนะครับ รุ่น สองจุดห้า เอส พี นะครับ ห้องโดยสารเป็นแบบ สาม แถว เจ็ด ที่นั่งเช่นกันนะครับ เปิดราคาที่ หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ในรุ่นท็อปของเครื่องยนต์เบนซินนะครับ สองจุดห้า เอส พี Exclusive นะครับ จะเป็นห้องโดยสารแบบ สาม แถว หก ที่นั่ง Captain Seat นะครับ แยกอิสระซ้ายขวา สามารถเดินผ่านตรงกลางเบาะแถวที่ สอง ได้นะครับ เปิดตัวที่ราคา หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น เอ็กซ์ ดี แอล นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง นะครับ ห้องโดยสารแบบ สาม แถว เจ็ด ที่นั่ง เปิดราคาที่ หนึ่งล้านแปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ และรุ่นที่ ห้า นะครับ รุ่นท็อปสุดนะครับ เอ็กซ์ ดี แอล Exclusive นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง นะครับ มาพร้อมกับห้องโดยสาร สาม แถว หก ที่นั่งนะครับ Captain Seat ปรับด้วยไฟฟ้านะครับ เป็นแบบ power Captain Seat นะครับ แบบ หก ที่นั่งนะครับ ไม่สามารถเดินผ่านช่องกลางแถวที่ สอง ได้นะครับ จะเป็นเคาน์เตอร์นะครับ โดยเปิดตัวที่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท New Mazda CX-8 คันนี้นะครับ ถือเป็น crossover อเนกประสงค์ระดับพรีเมียมแบบ สาม แถวนะครับ ที่มีดีไซน์หรูหรานะครับ รวมถึงเทคโนโลยีเต็มที่ทางค่าย Mazda ได้จัดเต็มมานะครับ ในด้านรูปโฉมภายนอกก็มีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้านะครับ ที่ในรุ่นท็อปนะครับจะเป็นแบบ gun metallic นะครับ พร้อมกับล้ออลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วลายใหม่นะครับ ส่วนในรุ่นรองๆลงมานะครับจะเป็นกระจังหน้าสีดำนะครับสำหรับสีภายนอกของ Mazda CX-8 นะครับจะมีสีใหม่ให้เลือก สอง สีนะครับ ได้แก่สีบรอนซ์ Platinum Cross นะครับและสีเทา Metallic Grey สำหรับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะครับได้เพิ่ม Wireless Charge มาให้นะครับ รวมถึงเครื่องเสียงสามารถรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ด้วย ในด้านขุมพลังของเจ้า CX-8 นะครับมีรถยนต์สองเครื่องยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็น Skyactiv Clean Diesel สองจุดสอง ลิตรนะครับมาพร้อมเทอร์โบแปรผันนะครับให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้ากับ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับส่วนอีกขุมพลังหนึ่งนะครับจะเป็นเครื่องยนต์ Skyactiv เบนซิน สองจุดห้า ลิตรนะครับที่ให้พละกำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้ากับแรงบิด สองร้อยห้าสิบแปด นิวตันเมตร โดยทุกรุ่นนะครับจะมาพร้อมกับระบบควบคุมสมรรถนะการขับขี่อัจฉริยะขั้นสูงนะครับ จี วี ซี Plus นะครับที่ถือว่าเป็นระบบที่ทำให้รถยนต์ Mazda นะครับขับขี่ได้อย่างมั่นใจได้ในทุกเส้นทางครับ นอกจากนี้นะครับ Mazda CX-8 นะครับยังอัดแน่นด้วยระบบความปลอดภัย เรียกว่ามาครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็น i-Active Sense รอบคันนะครับระบบความปลอดภัยต่างๆที่เหนือคู่แข่งในระดับเดียวกันนะครับสำหรับความโดดเด่นและความอเนกประสงค์ของเจ้า CX-8 นะครับจะมีห้องโดยสารให้เลือกด้วยกัน สาม รูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็น สาม แถวแบบ เจ็ด ที่นั่งนะครับแบบ สาม แถว หก ที่นั่งนะครับแบบใหม่นะครับที่สามารถเดินผ่านตรงกลางแถวที่ สอง ได้นะครับและในรุ่นท็อปสุดนะครับจะเป็นแบบ สาม แถว หก ที่นั่ง Captain Seat นะครับที่แยกอิสระนะครับแล้วมีเคาน์เตอร์ตรงกลางนะครับตรงนี้จะไม่สามารถเดินผ่านได้ แต่จะเป็นอุปกรณ์สำหรับอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับเพิ่มความหรูหราให้กับรถเจ้า CX-8 ได้เป็นอย่างดีครับ โดย New Mazda CX-8 นะครับจะมาพร้อมกับ Mazda Care ห้า ปีนะครับ ฟรีค่าบำรุงรักษา ฟรีค่าแรงและอะไหล่อีก ห้า ปีนะครับ หรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ รถยนต์ crossover อเนกประสงค์นะครับ ที่มีความโดดเด่นด้านห้องโดยสารนะครับ ที่มีถึง สาม รูปแบบนะครับ New Mazda CX-8 นะครับ ก็สามารถไปชมตัวจริงนะครับ ได้ที่โชว์รูม Mazda ทั่วประเทศครับ